ใหญ่ตำแหน่งหน้าขวาทำก็จะเป็นเจ้าก๊อตนะครับตำแหน่งซ้ายชงก็จะเป็นเจ้าอ้นตังตำแหน่งแบ็คก็เป็นเจ้าไก่เนี่ยนะฮะ
ลูกดี
คู่นี้ลงซ้ายก่อน
เจียน้ำดื่มได้แต้ม
กับทีมพัน
อ๋อ
อาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ผมขอ
ฟิล์มนะครับตรงข้ามครับ
แจ้งข่าวนิดนึงนะอาจารย์นะฟังนะ
ตำแหน่งหน้าขวาทำ
สตาฟ
คือทางสนามฟุตซอลเขาขอว่า
ก็ลบ ลบบุรี
ว่า
ถ้าเพลงสรรเสริญบารมี
ตำแหน่งซ้ายชงจะเป็นอาจารย์ตุ่ม
อะไร
ขึ้น
สุพรรณบุรี
พวกเราขอให้หยุด
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงครับ
ตำแหน่งแบ็ค
นิดนึงแล้วก็บรรดาแฟนผู้ชมขอให้ยืนตรงพร้อมกันด้วย
เชิญด้านหลัง แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านครับกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ
นะอาจารย์เบียร์ฟังตามนี้ด้วยนะ
ขอครับเชิญด้านหลังเลยครับขอเชิญต่อตัวพี่ตูนครับ
ครับขอบคุณมากอาจารย์เบียร์ครับ
สองสาม
เชิญต่อตัวด้านหลังครับเชิญครับสตาฟทุกท่านครับ
นี่คือระดับชั้นนำแนวหน้าเลยนะครับ
สุดท้ายแล้วครับ
เอ่ยชื่อเอ่ยนามนี่
นี่ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องครับทุกท่านครับ
ออก
ไม่มี
ครับ
การน้ำดื่มได้แต้ม
ใครไม่รู้จักเลยนะฮะแต่ละท่านแต่ละนาม
เรื่องมากไม่ใช่ผมเป็นคนนึงนะ เพราะว่าว่ามัน
แล้ววันนี้มาดีทั้ง
จะต้องส่งหนังสือย้อนกลับไปที่สำนักงานพระราชวังครับต้องขอความร่วมมือทุกท่านครับว่าเดี๋ยวพระราชวังก็จะดูว่า
อ๋อสวัสดีครับน้องเบสถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ
มัน ประสบผลสำเร็จไหมถ้าประสบผลสำเร็จครับปีหน้า
ฝันดีเช่นกันครับขอบคุณครับ
สี่
ถ้วยพระราชทาน
สอง
มาแน่นอน
ฝันดีที่ดูดู
นี่นะครับขอบคุณทุกท่านครับนี่ครับที่อยู่กันอย่างหนาแน่นที่อยู่กันไม่ขาดสายตั้งแต่ฝนตกพอฝนหยุดตกกลับมาก็แน่นเต็มหมดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องปื้มครับสวัสดีน้องปื้มกิตติ
พันฟิล์มได้แต้ม
ปีนี้ครับยิ่งใหญ่กว่าทุกปีครับมันอาจจะเรื่องจุกจิกนิดนึงนี่นะครับ
พงศ์สาวโร
สามสี่
แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อสี่พันทีมสามอยู่นิดนึงนะแต้มเดียว
ขอเวลาไม่นานครับ
ดูบอลตบตา
ขอเวลา
ด
เสิร์ฟลูก
ตุ๊กตา
ี
นี้
ประมาณห้านาที
พันฟิล์มได้แต้ม
ไม่เป็นไรครับน้องๆหนูๆรอน้องตุ๊กตาครับที่เดินสายได้เลยครับ
ไม่มีโอกาสได้เปิดเลยนะครับเจ้าก๊อต ด้วยความ
นี่ครับตุ๊กตาจาก
ไวความเร็วความแรงของลูกนะ
สารพี ของดีจากพิจิตรครับ
ผมถึงบอกว่าคู่นี้ น่าจะเป็นคู่ชิงก็ไม่ซ้ำนะครับ
สี่
นี่ครับ
เท่า
มาแบบถูกตำแหน่งเป๊ะๆเลยนะ
เป็นภาพที่สวยงามมากครับ ครั้งหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมไม่ว่าจะเป็นผู้ชาวกรุงเทพและ
เสิร์ฟกันแต่ละลูก
พันฟิล์มได้แต้ม
บุรีป้าชาวคุณยายครับ
โอ้โห
ในปีนี้ครับอย่างน้อย
มากันต่อไปแต่ละครั้ง
เราก็ได้มาดูฟุตซอลครับนี่ครับทุ่งน้อยซุปเปอร์คัพครับสองหนึ่งสองสี่ชิงถ้วยพระราชทานครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริ
ห้า สี่
วัฒนาพันวดีครับ ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีครับเงินรางวัลหนึ่งแสนว่ายิ่งใหญ่แล้ว เหนือหนึ่งแสน
โอ๊ยโอ๊ย
เจียน้ำดื่มได้แต้ม
หนึ่งใดครับ มีถ้วยพระราชทานที่ค้ำคออยู่ ขอบพระคุณจริงๆครับขอบคุณครับ
อ่านะ น้องบุญยวัฒน์อ๋อ
นะครับเห็นภาพแล้วก็ชื่นใจครับ
อ่าท่าข้ามเนาะท่าข้าม
ครับเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
ห้า
ไลค์กดแชร์ด้วย
เท่า
นักทวี
นะ ให้ไปถึงน้องทางนะครับ
แล้วก็เทศบาลครับฟุตซอลเมืองตากครับ
ได้รับ นะตอนนี้สดๆจากสนามเลยนะครับ
สุดท้ายแล้วครับช่วงสุดท้ายแล้ว
น่าจะได้โอ้โหไม่น่าเจอ
นี่ครับแล้วก็พี่น้องชาวทุ่งน้อยและและใกล้เคียงครับ
น่าจะเป็นคู่ชิงเลยนะครับ
พันฟิล์มได้แต้ม
สิ่งความสุขความสนุกสนานให้มากที่สุด
เตะกันแต่ละครั้งอ้าว
อย่างที่ผมบอกว่า ปีนี้ผมจัดยิ่งใหญ่
เฟรม
และปีหน้าผมจะไม่รู้จะจัดกันหรือไม่
ดูด้วย เอาแล้วครับขิงกันเองนะ
นี่ครับ
หก
ตอนนี้อุ่นขิง
ห้า
จะรู้จะจัดอีกหรือเปล่าครับ
กันเองแล้ว
อยากให้จัดใช่ไหมอยากให้จัดขอเสียงตบมือ นี่นะครับเสียงตบมือเป็นกำลังใจของทีมงานสตาฟครับ
เอาแล้วครับเจ้าไก่เปิดอ้นสันส่งให้
ลองดูครับว่าปีหน้างานเดินงานจัดไหม
ลูกนี้เจ้าก๊อตเตะเรียบร้อยครับ
เจน้ำดื่มได้แต้ม
แต่ถ้าผมจัดนะครับพี่น้องทุกท่านครับฟังตรงนี้นะ ผมจัดผมจะไม่จัดเดือนตุลาแล้วนะครับ พี่น้องที่อยู่ในสนามตรงนี้ครับฟังจากสัญญาณผมนะ เดือนตุลาครับจะไม่มีฟุตซอลที่วัดทุ่งน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่โผล่เดือนไหนไปลุ้นเอาครับ ผมจะพูดแค่ตรงนี้นะครับ ตุลาปีหน้าตรงนี้ งานปิดทองไหว้พระไม่มีฟุตซอลแน่นอน ฟุตซอลครับจะไปอยู่เดือนไหนรอติดตามเพจที่ดูในเฟซบุ๊กของผมได้เลยครับถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับคุณผู้ตัดสินนะครับ
หก เท่า
เอาแล้วนะครับ
นี่ครับ
เสียกิจบอกว่า JR
จำไว้ครับตุลาคมปีหน้า
เจน้ำดื่มได้แต้ม
ไม่มีฟุตซอลเดินสายแน่นอนครับที่วัตถุน้อย
จะฝ่ายบอกใครดี
จะไปอยู่เดือนไหน ปีไหนครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับ นี่ครับผู้ชมครับมาตั้งแต่เช้า
หกเจ็ด
ไก่หรือว่าเจ้าอ้นเจ้าก๊อตเดินมาแถวๆนี้จะบอกให้นะครับ
บางคนมาตั้งแต่สามโมง บางคนมาตั้งแต่สามโมงครึ่ง
มีอัดฉีด
จนป่านนี้ครับเวลาประมาณ
โอ้โหลูกนี้
สี่ทุ่มแล้ว
พันฟิล์มได้แต้ม
บ้านครับโอ้โหเหลือเชื่อครับแม่จะกลับบ้านกันตอนไหนครับพระมาฝนพระพิรุณไม่โผล่มามาแล้วป่านนี้จบไปแล้ว
เปิดดีครับ
เจ็ดเท่า
สักครู่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเสพความสุขความสนุกสนานกัน
พันฟิล์มได้แต้ม
เอานะฮะสมศักดิ์ศรีนะครับ
อ่าตุ๊กตาแจกให้พี่ๆนักเตะคนละตัวเลยครับ อ่า
ฝากกดแชร์กันรัวๆเลยนะครับนานๆจะได้เห็น
ตุ๊กตาแจกพี่ๆนักเตะคนละตัวเลยและพี่ๆนักเตะไปแจกน้องๆนะครับ
ตะกร้อเหลี่ยมโอเพ่นแบบนี้นะฮะ
คนละตัวครับที่เหลือมาเหลือมา
แปดเจ็ด
เหลือมาให้พี่ๆกรรมการด้วย
คู่นี้ถือว่าสุดๆเลยครับของแมตช์นี้วันนี้เลยนะฮะ
แจกเลยครับนักกีฬาก็คนละตัวครับ
น่าจะเป็นคู่ชิงแต่ต้องมาตัดกันในรอบนี้ครับใครชนะเข้าไปชิงนะ
อ่า มันเหลือเยอะไหมมันเหลือเยอะไหมตุ๊กตาเหลือเยอะไหมตุ๊กตา
พันฟิล์มได้แต้ม
ก็สัญญาณอาจจะเงียบหายไป เดี๋ยวค่อยๆใช้เสียงก็แล้วกันน้องโอ๊ตถ้าพร้อมอะไรก็ส่งซิกเข้ามาเลยครับ
เจ็ด
ตอน
เก้า
เจ็ดต่อเก้าตามอยู่สองแต้มครับ จากนักกีฬาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ ไปแล้ว
พันฟิล์มได้แต้ม
ตอนนี้ครับเราจะใช้โดรนเก็บภาพบรรยากาศ
พันตีไม่ฟังเลยครับตัวนี้ตัวอันตราย
พี่น้องครับชาวทุ่งน้อยและละแวกใกล้เรือนเคียงครับ
บอกได้เลยว่าคู่นี้
ขอบคุณทีมงานผู้จริงๆครับปีนี้จัดยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีครับ
ใครชนะเข้าไปชิงชนะเลิศแต่ บอกได้เลยว่า
เห็นเปล่าไป
ถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณมานะครับ
ตอนนี้ ได้ชมเหมือนคู่ชิงเลยครับ
เออเราก็งงว่าเฮ้ยมันเกิด
สิบ เจ็ด
หนักไปกันทั้งคู่ครับ จากจังหวัดพิจิตรกับจังหวัดตากครับ ปั่นยอด
ครับขอบคุณนะขอบคุณทุกกำลังแรงใจแรงเชียร์
ยอดเปิด สวยแล้วครับโน
โอ้โหลูกนี้
เจน้ำดื่มได้แต้ม
ตัวตีทั้ง
เอาอีกแล้วฮะเตะแล้ว
ทั้งเจอาน้ำดื่มกับ
ไปโดนตัวเจ้าบอล
พันฟิล์มเนี่ยตัวตีพอกันเลยครับ
หรือเปล่านะครับ
ฝีมือคู่เนี้บอกได้เลยว่าเหมือนคู่ชิงชนะเลิศยังไงอย่างนั้นนะทางโน้นถ้าพร้อมก็บอกนะครับ เรารอสัญญาณอยู่
แปด
สี่
สิบ
แปดต่อสิบครับ ตามอยู่สองแต้มครับ JR น้ำดื่ม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
จังหวัดตากครับ
ลูกออก
ในคู่ตัดเชือกก็คู่ชิงนะครับ
พันฟิล์มได้แต้ม
เพราะว่าไม่มีชิงที่สามนะฮะจบคู่นี้จะเป็น
พันปีได้แต้มหนีขึ้นไปอีก
คู่เดียวแล้วครับเหลือคู่ชิงคู่เดียวนะฮะจบคู่นี้
แต้มหนีไม่ขาดกันเนี่ยฝีมือพอกันคือเป็นอย่างนี้นักกีฬานะทุกประเภทนะแต้มหนี
สิบเอ็ดแปด
อาจารย์เบียร์ขานแต้มแล้ว 11 ต่อ 8 ครับ พันฟิล์ม
ต่อแปด
พิจิตรเป็นฝ่ายส่ง โอ้แรงอะ
ไก่เปิดเจ้าอ้น
หนักครับสวยแล้ว
ห่างนิดนึงยังเตะได้อยู่
สวยแล้วบล็อกอยู่โอ้แก้ไขได้
สอดธงให้เจ้า
ไม่เลี้ยงเลยครับ
ร้อยครับ
พันฟิล์มได้แต้ม
ดูอะดูเจ้าก๊อฟฮะจากลพบุรีครับ ลิงจักจักหรือว่าไอ้รักจริง ๆ นี่แหละ โอ้ให้ลูกสูงอย่างเดียวอยู่ตรงไหนก็ตีครับ
คู่นะอยู่
แล้วเป็นผลแหละเจอาน้ำดื่มจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตกใจเลยครับ
เดียวครับ
ไม่น่าเชื่อว่าก็จะขึ้นตีอะโอ้
แปดสิบสอง
แปดต่อสิบสองครับ
โอเคครับ พี่น้องครับ
แจน้ำดื่มได้แต้ม
ครับเตรียมตัวครับ
ลูกนี้
พวกเราครับเสพความสุขความสนุกสนานไปพร้อมกันครับนี่คือรายการทุ่งน้อยซุปเปอร์คัพครับ 2024 ชิงถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริพัฒนาวดีครับ
โอ้
ขอเสียงตบมือหน่อยครับพี่น้อง
สอง เก้า
เอาครับเพลงมาฮะเดี๋ยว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 ขอโทษ ฮะไม่บอก
ลูกออกแจน้ำดื่มได้แต้ม
ขอบัญชีแล้วคุณพี่ฟินิชแชร์
สวัสดีครับคุณเจมส์ดึกเกินก็ก็พอใช้ได้นะถามว่าดึกมากไหม
เขาบอก
สิบ
ก็ไม่ดึกมากเท่าไหร่
สิบสอง
ไม่ใช่ดูเป็น
เร็วมาหลาย
คู่ดาวิแมตช์เลยครับ
คุณดูก็มาดู
ตีสองก็จบ
เอาแล้ว โอ้ย
พันฟิล์มได้แต้ม
เสียดายใจทับขาดครับ JRD
รับความเคารพรักลง
JR น้ำดื่มได้เลยอาจารย์ได้ไม่เป็นไร เราพวกกันเองทั้งนั้น
ก็ไม่ต้องกลัวนะ
สิบสามสิบ
ถ้าจะไปถ่ายทอดสกอร์ที่ไหน ไม่ว่าจะดึกยังไงคือ ก็ต้องถ่ายให้จบนะต้องถ่ายให้จบเพราะว่าคนดู
พิจิตรส่งครับ
ก็อยากจะรู้ผลเนาะไปได้
โอ้ย สุดยอด
พันฟิล์มได้แต้ม
เอ้ยเป็นเรือ โอ้พิษเน็ตเลยครับ แถบขาวขนาดครึ่งแถบมายังข้ามมาความแรงอะ
กันน่ารัก
นี่คือการสื่อ
แต้มเท่าไหร่ครับ
แต้มในเกม
ที่
กี่เซต
สิบสิบสี่
สิบต่อสิบสี่แต้มเดียวครับ ถ้าเจอาน้ำดื่มพลาดก็
เซตแรกครับเซตแรกในคู่ที่สอง
เอาแล้ว เนี่ยฮะ
โอเคครับ
พันฟิล์มได้แต้มสิบห้าสิบเกมในกีฬายิงเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
ที่สองครับเกียรติยศชนะเกียรติครับ
กล่องกล่องอยู่ข้างๆนี่ครับ
ผู้เล่นหมายเลขสิบสามพงศ์กวินอนันต์
ขอลูกเสิร์ฟไว้
พันฟิล์มได้แต้ม
ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดจุลจักรบุญมา ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดตะการเติมธนศักดิ์
น่าจะแล้วดูแล้ว
มีแข่งกีฬา
ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่
เมื่อเช้าเมื่อเช้าก็เสิร์ฟไม่ไม่ไม่ค่อยได้
วรพจน์อาภรณ์รัตน์
เขาไปซื้อรองเท้ามาใหม่
ก็เป็นว่าชมกีฬากันต่อครับ
มีฟุตซอลนะครับมีฟุตซอล
นะ
จากเอเรา
มีฟุตซอลชิงเงินรางวัลหนึ่งแสน
ศูนย์หนึ่ง
ผู้เล่นหมายเลขสิบ
บาท
ศูนย์ต่อ
ห้า
ชิงถ้วย
หนึ่งครับในเซตที่สองครับ
อาหญิงอุบลรัตน์นะครับ
ผู้เล่นหมายเลขเก้ากิตติ
เช้าก็ดีธงเขาก็
มาเยอะมาก
ธรรม
เขาเวลา
เลยนะ
โยธา
มันดึกแล้วกลับกลับก่อน
ผู้เล่นหมายเลขสิบ
ราคาก็มานะครับ
นะครับ
สุรเดชกิจบุญทัศน์
มาไกลมากครับเพื่อที่จะมา
ผู้เล่นหมายเลข
คว้า
เจี
ยี่สิบ
ถ้วย
ยน้ำดื่มได้แต้ม
สู้นะฝั่ง
พร้อมเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทนะฮะสนามนู้น
มาชาลี ผู้เล่นหมายเลขเจ็ด
เจอาน้ำดื่มได้แต้ม
ที่ได้ยินเสียงแทรก
ณพรศรีมา
ครับ
ผู้เล่นหมายเลขสิบแปดทวีชัยธนิกุล
มีเซปักตะกร้อนี่แหละครับ เป็นงาน
ลำดับต่อไปครับเป็นรายชื่อครับ
ทองไหว้พระ
หนึ่ง
นักกีฬาครับ
ประจำปี
เท่า
ของวัดทุ่งน้อย
จากสโมสรฟุตซอลฟุตบอลเทศบาลเมือง
บริเวณของ
หนึ่งเท่ากันครับ
ตากครับ ผู้เล่นหมายเลข
เจอาน้ำดื่มส่งครับ
ชัยวัฒน์
จากจังหวัดพิจิตรครับ
ผู้เล่นหมายเลขสิบห้า
อ๋อขออภัยครับ
พันฟิล์มได้แต้ม
พันฟิล์มส่งนะขออภัย
ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดปรีชา
เจอาน้ำดื่มจากจังหวัดตากครับ
ผู้เล่น
และอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เออกล่องดำอะไรเนี่ย
ผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ชนะชัยดีล้น
นี่เหมือนกับคู่ชิงชนะเลิศเลยครับ
หนึ่งสอง
ดำเดี๋ยวเจออุเทนห้างทอง
วิเชียรชาคีรี
ฝีมือพอกันเป๊ะ
จิรายุ
โอ้
เจียน้ำดื่มได้แต้ม
เหมือนกับเอาไม้บรรทัดมาวัดหรือเหมือนเอากิโลมาชั่งเลยครับ
ใครได้แชมป์ตอนนี้ไม่ทราบ
ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบห้า
ฝีไม้ลายมือ
พิมล
เหมือนกันเลย
วัฒนะ ผู้เล่นหมายเลขหกจิรพลรุ่งเรืองวนา
สอง
และผู้เล่นหมายเลขสามครับสันติภาพหวังซัก
เท่า
นะครับ
ใน
สองเท่ากันครับ
ของผู้เล่นทั้งสอง
ในเซตที่สอง
พันฟิล์มเป็นฝ่ายส่ง
ทีมครับการแข่งขันตามชนิดของ
ลูกครับ
ผู้ฝึกสอนของ
เซตนี้ได้
ส่งยังไงครับ แรงครับ
ต่อไปเป็นราย
เกี่ยวซ้าย
เปิดได้สวยแล้ว
ว่าง
โอ้
เสียเจียน้ำดื่มได้แต้ม
นะครับเตะ
เจอาน้ำหนึ่งได้ตั้งกับบล็อกเสียครับ
พระกร
ลงในแดนของตัวเองของพันฟิล์มครับ
สามอาจารย์วุฒิชัย
โอ้สนุกแล้วครับไอ้คู่นี้สนุกแล้ว
อาจารย์อนุ
จริงครับ
สนุกแล้วอะ
เพราะถ้าฟันพันฟิล์มเข้าไป
สาม
สอน
แล้วเจอ
สอง
กีฬาอาจารย์
กันเอง
ถ้าอยากดูเซปักตะกร้อที่สนุกคู่นี้ครับ
ดี
เจอาส่งครับ
ท่านชมครับหลังจากนี้
เจอาส่งลูกข้ามไป
ต่อหน้า
เปิดเอา
ที่อยู่ที่นี่และอยู่ทางบ้าน
โอ้
ดีพันฟิล์มได้แต้ม
ร่วมเป็น
ลูกอย่างนี้ก่อนข้ามตะข่ายข้ามเน็ตก็
ทุ่งน้อย
ยังไงก็ไม่ออกอะ
ครั้งที่
หน้าพบกัน
เออ ยังไงก็ไม่ออก
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ
รับเกียรติยศ ได้รับถ้วยประธานถ้วยพระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริโสภาพัณณวดีเป็นครั้งแรก
สุโขทัยก็มีทั้งเหลี่ยมภายในแล้วก็เหลี่ยมโอเพ่นนะครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพนะ
ถือว่าเป็นเกียรติภูมิเป็นหน้าเป็นตาให้
งานเทโวโรหณะนะครับ
สาม
กับพี่น้องชาว
อ่าอันนี้
เท่า
ตำบลทุ่งน้อยอำเภอโพทะเล
ผมไม่ได้ไป
จังหวัดพิจิตรทุกท่านครับ
ด้วย ฝ่ายจัด
อย่าโยนนะครับ อย่าโยนเอาให้กับมือเอาให้กับมือน้องๆ
ได้ไปนะฮะ ไม่มี
ไม่ข้ามครับ
เจียน้ำดื่มได้แต้ม
พันฟิล์มส่งลูกไม่ข้าม
ให้พี่น้องดู
รวมตังค์กันนะฮะเอาง่ายๆครับรวมตังค์ให้ค่าน้ำมันรถไปถ่ายนะครับ ก็ น่าจะได้นะฮะน่าจะได้
สี่สาม
มาดู JR น้ำดื่มส่งครับ ส่งลูก JR ส่งแล้ว โอ้
เจียน้ำดื่มได้แต้ม
โอ้พันฟิล์มยืนเท้าตายแล้วครับตัวตี
ท่านผู้ชมครับ
นะ
ก่อนเกมแข่งขันคู่ชิงแชมเปี้ยน
ยืนเท้าตายเลย พอมาลูกระดับเข่าอย่างนี้เออ
ประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวทุ่งน้อยก็คือถ้วยพระราชทานในครั้งแรก
สาม ห้า
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนักกีฬาทั้งสองทีมสักหนึ่งรอบครับ
ตามบ้างนะครับ
ขอบคุณมากครับ เสียงปรบมือจากพี่น้อง
และแล้วพันฟิล์มก็
ฝ่ายจัดและก็นักกีฬาทุกคน
โอ
อ๋อเจียน้ำดื่มได้แต้ม
้ เออ มาดูในเซตที่สองนะ
คนดูทางบ้านจะสองพันคนแล้ว
พอกันเนี่ย แต้มหนีไม่ขาดด้วย
จัดบอลที่นี่มา 14 ปีจัดบอกเลยว่าไม่เคย
หนีไม่เยอะอะ หนีแบบไม่น่าตกใจเลยอย่างเนี้ยเริ่มเริ่ม
มีคนดู พันคนเลยทีเดียว
เคี่ยวแล้วอะ
แต่วันนี้ทะลุ 2,000 คนแล้วขอบคุณแฟนบอลทางบ้านด้วยครับ
หก
นะ
สาม
แรงผลักดันจากพี่น้องประชาชนนะครับคือกำลังใจให้ทีมงานศิษย์หลวงพ่อน้อยทุกคน
หกต่อสามเอานะ
ผัดฟิล์มได้แต้ม
ได้ ที่จะจัดการแข่งขันดีๆแบบ
พันฟิล์มได้แต้มครับ ลูกออกไป
เรามาช่วยยกระดับฟุตซอลวัดทุ่งน้อยไปพร้อมๆกันนะครับ
ขอบคุณครับที่ส่งลูกตะกร้อให้อะไปทางไหนก็ช่วยส่งให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ
เกมแข่งครับผู้บรรยายปี
สี่หก
ร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้
มามาก่อนในชีวิตนี้ที่ครั้งแรกในชีวิตเลย รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมาก
พันฟิล์มไปไปส่งลูกครับ
ผู้บรรยายในวันนี้นะครับ
และแล้วโยนเข้าไม่เข้าครับ
ไปสัก
เข้าฮะ
บรรยากาศ
เจียน้ำดื่มได้แต้ม
เดินทางสะดวกสบายนะครับ แล้วก็
ออกด้านข้างไป
FC ที่ชอบดูฟุตซอลนั้นเยอะมากเลยก็ขอบคุณกันด้วย
เจอาน้ำดื่มได้แต้ม คู่เนี่ยจะได้ดูสามเซตไหมฮะ
อาจจะได้เจอพวกท่านอีกนะครับเราจะพัฒนาโดย
มีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์ได้ดูสาม
กีฬายิงเส้นหลังครับ ทีมพันฟิล์มก่อนและนอก
ผู้สั่ง นะครับ จะยกระดับ
พันฟิล์มขอเวลานอกแล้วครับ
จันทร์
มีโอกาสสามเซตแล้วครับ
ยกระดับเรื่องไฟส่องสว่างให้มันสว่าง
ไอ้คู่นี้เหมือนคู่ชิงชนะเลิศครับ
เรามายกระดับฟุตซอลวัดทุ่งน้อยไปพร้อมๆกันนะครับ
แต่ไม่ใช่นะใครชนะ เข้าไปชิงอะ
เอาละครับห้าคนแรก นาทีระทึกใจ
ก็ถ้า
ห้าคนแรกพร้อมแล้วที่จะทำการแข่งขันใน
อยู่ ขอบคุณไปถึงกับทีมงานแล้วก็คณะผู้จัดงานนะครับคณะกรรมการ
รอบชิงชนะเลิศเราจะใช้ เวลาละ 20 นาทีนะครับ
โดยเฉพาะ
และ ฟังพี่ป๊อปนะ
กรรมการทั้งกรรมการผู้ชี้ขาดกรรมการตัดสิน
เราใช้ ขันจากเดิม 12 15 มาเป็น
นะ ก็
20 นาทีเต็ม
ถือว่าทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีครับ
เราจะเริ่มไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับ
นะ
ทุกคนเป็นสักขีพยานและเป็นกำลังใจให้น้องๆนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
หมดเวลานอกครับลงสนามเจียน้ำดื่มส่งครับ
โอ้เอาแล้วครับ
นักกีฬาลงสนาม
นี้
เจอาน้ำดื่มเป็นไปส่งลูกครับ
ที่สุดแล้วจะเหลือแค่หนึ่งเดียวที่จะเป็นแชมป์
เจ็ด สี่
เจ็ดต่อสี่
พระราชถ้วย
หนีอยู่สามแต้มกับ
ของ
JRD
ทัวร์นาเมนต์
JR น้ำเดิม
ยอดจริงๆครับ
ไปแล้วอะเปิดขมนิดหนึ่ง
นะฮะ
โอ้
เจียน้ำดื่มได้แต้ม
มีสิทธิ์ได้ดูสามเซตครับ
เราจะเริ่ม ถอยหลังไปพร้อมๆกัน
เออไม่แน่ซะแล้วครับ
เราเริ่มนับถอยหลังครับ
ไม่แน่ซะแล้วครับ
ห้า
โอ้ยเขามีหลายให้เลือกเยอะเลย
สี
มีทั้งแกง
่ สาม
แกง
สี่
สอง
แปด
หนึ่ง
ขนมก็มี
เริ่มครับคู่ชิงอันดับหนึ่งทุกพันทุ่งน้อยเอาละครับเกมการแข่งขันครับเริ่มแล้วครับคู่ชิงชนะเลิศที่นะครับถ้วยรางวัลพระราชทานรวมถึงทางด้านเงินรางวัลครับหนึ่งแสนบาทจะเป็นของใคร
หยุดครับ จันที่ ส่งได้
เต็มเท่าไหร่
เอาตอนนี้ครับ
และแล้วพันฟิล์มก็
โอ้ ตกเข้างาน
ส่งลูกแรงครับโอ้
พันฟิล์มได้แต้ม
เจอาน้ำดื่มเปิดไม่ได้ครับ
ที่ใช่
ลูกแรงน่าดู
มันดูสิ
ใช้ได้เลยครับ
ด้านซ้ายดูสิว่า
ถือว่าหวังผลล่ะ
แชมป์มันอยู่ที่ตากแล้วนอนโดนที่บินเพียงสงสัย
ติดถึงติด นะถ้าติดเน็ต ติดตาข่ายติดให้ติดครับ
ยกออกทางไป เอาละครับนี่แหละฮะไปกันต่อครับฝากพ่อ
ก็จะเป็นโอกาสของเจอาน้ำดื่มเป็นฝ่ายส่งลูก
บ้าน กดแชร์หน่อยครับ
แปด
นะครับต้องบอกว่า
ห้า
นักกีฬาจากจังหวัดตากเป็นฝ่ายส่งครับ
แล้วก็ยัง
อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ทีมงานของชมรม
เจอาส่งลูกครับ
แล้วก็ยังไม่ได้หา
ส่งแรงเหมือนกันเปิดสวยแล้ว โอ้ย
เชียร์น้ำดื่มได้แต้ม
โอ้ยเจอาน้ำดื่มบล็อกดีครับ
เอาละครับตอนนี้
บล็อกดีครับ
มาจากจังหวัดตากด้วยกันนะ
ไม่แน่นะนะ
โอ้เจอาทำได้ดีกว่า
มาเจอกับเด็ก
โอ้ ยอะไรก็เกิดเลยครับ
ชมรมฟุตซอลจาก
ตอนนี้
เมืองตากตอนนี้
พันฟิล์มต้องซื้อสืบแล้วครับ
ดูไปแล้ว
ห้า
ขอบพระคุณกับ
เก้า
ผู้ชม
ซื้อลูกสืบจะออกยังไงครับห้าต่อเก้าครับ
น้อยชิงถ้วยพระราช
พันฟิล์มส่ง
หนึ่งแสนบาท
โอ้ย
เชียร์น้ำดื่มได้แต้ม
แน่นอน
โอ้ครึ่งเลยครับคราวนี้หนีครึ่งเลย
ทีมไหนเราจะเป็นสีน้ำเขียวหรือว่าจะเป็นทางด้านสีน้ำแดงแต่
โอ้ไปนะฮะในเซตสอง JR นำห่าง
น่าจะได้ดูสามเซตเลย
คุยไปอยู่ที่จังหวัดตากแน่นอนเอาละครับขยับมาที่กองแกงสิทธิ์ลวีบัวทองเลิศเอาครับให้บอลบรรกลางซ้ายมาที่ทางด้านโอเว่นเจตนาโอเว่นเจตนาห้วยแล้วลูกนี้ปาดเข้ามาไม่ผ่านตัวนี้สกัดได้
สมศักดิ์ศรีจริง ๆครับ กินกันไม่ลงนะ
สิบ
ยังอยู่ที่
ห้า
สิบต่อห้าครับ เจอาน้ำดื่มส่งครับ
บอกครับแม่จะผ่านทีมงานของ
จากแม่สอดส่ง
ทุกคน
โอ้
พันฟิล์มได้แต้ม
มาเด้โอเว่นเหรอ
ออกครับ เธออาการอย่างนี้รู้เลยว่า โยนไม่เข้า ขม
แล้วก็เอาออก
ขมครับ
เอาละครับตอนนี้ก็ไปต่อครับขยับมาตอนนี้สกัดขวาแล้วก็ไปบอลออกข้างไป
หก สิบ
เอาละครับตอนนี้ครับแม่
หกต่อสิบตามมาแล้วครับ
ดูไวแต่ว่า
พันฟิล์มไปส่งลูก
ดูไวหนูนี่แหละครับเยาวชน
ส่งลูกข้ามไป โอ้
พันฟิล์มได้แต้ม
บอกเลยว่าหวังผลแล้วอะ
นำทีม
หวังผลแล้วไม่จุดพลุแล้วครับ
พ่อแม่พี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับฝากไว้เลย
โอ้พันฟิล์มไม่ไม่กลัวแล้วตอนนี้
ของ
หมูไม่กลัวน้ำร้อน
สิบเจ็ด
สิบต่อเจ็ดครับ
ผู้ปกครองแล้วก็ทางด้าน
หนีสามแต้มเท่านั้นเอง
อาจารย์ชาลิตด้วยเอาเลย
เสีย ปันยอเปิดดีอยู่ชงสวยแล้ว
ดี
หรือไม่
พันฟิล์มได้แต้ม
จะมาที่ด้านผู้พันแล้วก็ฟ้า
อืม
นี่แหละฮะตอนนี้อาจารย์ทองบอกว่าฟาวล์นะสำหรับพม่าเนี่ยนะฮะดูครับฟาวล์เสร็จก็เข้าไปขอโทษรุ่นพี่เขาขอบคุณมากเอาละครับนี่แหละคนดูตอนนี้ครับ
เยอะ ขอบคุณ กรรมการผู้ตัดสินครับ
ในไลฟ์สดครับ
นะอาจารย์เบียร์
รวมนะตอนนี้ก็ประมาณ 2,200 คนดูแล้วเอาละครับยืนบอลครับโอ
ดี ลูกนี้ดีจริง
ตาสูงหน้าจากเนี่ยนะห้องเรียนครับ
ครับ เยอะด้วย
แปด
ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดครับ
นักกีฬายืนเส้นหลังครับ ทีมเจียน้ำดื่มขอและนอก
ขอเวลานอกครับ
เดี๋ยวดูครับ
JR น้ำดื่มขอเวลานอกครับ
โอเว่นเมธา
นะก็
20 ปี
ขอบคุณมากๆกับทีมนักกีฬาทุกทีม
เอาแล้วเว้ย
นะและผู้จัดการทีมด้วยกันที่เดินทางมา
เอากัน
กันหลาย ๆ จังหวัดหลายอำเภอ
วิ่งขวางหน้า
นะเข้ามาสู่ทำการแข่งขันนี่
ทีมงานของฟุตซอลเทศบาล
ที่สนามวัดทุ่งน้อยครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตาก
บอล
อำเภอ
เอาละครับ
เอ่ออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หรือว่าจะเป็นจังหวัดพิษณุโลก
ออกหลัง
เอ่อนครสวรรค์เพชรบูรณ์
ครับก็
นะพิจิตรก็เช่นเดียวกัน
อย่าง
หลาย ๆ ทีมครับ
ที่แน่
ที่ส่งเข้ามาหรือว่าจะเดินทางมาจาก
แกนบอลกลับบ้านปลอดภัยแล้วโอ
จังหวัดลพบุรี นะครับ
หมดเวลานอกครับลงสนาม
เคครับขอบคุณมาก ต่อครับนี่ คู่นี้แล้วก็ตอนนี้วางยามา
หมดเวลาการขอเวลานอกครับ
เวลาการของ
ลงสนามนักกีฬาพร้อมครับ
มันศัตรูครับ
ก็พันฟิล์มจะเป็นฝ่ายส่งลูก
ลอซี่ก็ออกมาตรงนี้ครับแล้วไปแล้ว มาที่กษักดิ์ชัยศักดิ์ชัยไอ้หนูให้บอลมาตรงนี้ธนาซ้ายแล้วก็ตกกลับมาตรงนี้ออกพักไป
แปด สิบ
แปดต่อสิบครับพันฟิล์มเป็นฝ่ายส่งลูกครับ
ครับนี่คือคู่ชิงอันดับหนึ่งปีแรกของวัดทุ่ง
โอ้ย
ทาน
หวังผลเลยครับ
ลุงเบนบอก
ถ้าอย่างนี้อะ
ทานใบแรก
โอ้ยสืบได้สะใจเลยครับ
อยู่ อย่างแน่นอนเอาครับ
โอ้
เพราะ
ย
นักวีก็อยู่ตาก
ดีคนละอย่างครับ
ทีมอย่างเสื้อแดงโรงกีฬาฟุตบอลก็อยู่ตาก
เนี่ย
แต่มาชิงกันที่พิจิตรนะครับท่านผู้ชม เอาละฮะเก่งเล็กกับเก่งใหญ่เจอกันแล้ว
สิบ เก้า
สิบต่อเก้าครับ แต้มเดียวแล้วอะหนีไม่ขาดแล้วครับ
ระดับอดีตทีมชาติ
หนีไม่ขาดแล้วเสมอได้ไหม
ที่เจอ
โอ้ย
บล็อกดีเจียน้ำดื่มได้แต้ม
บล็อกดีครับ
เขาบอล
เจอาน้ำดื่มบล็อกดีเข้าอีก
ในรอบชิง
กลายเป็นหนีสองแต้มเลย
สมศรีครับพี่น้อง
โอ้โห เต็มเต็มครับ
สวัสดีครับผู้ชมแบบนี้นะปีหน้าก็บอกเลยว่า ไม่รู้จะจัดหรือไม่จัดแต่ตอนนี้ตุก
เต็มเลยครับ
ต่อดูว่าสองทีมนั้นเก่งที่ต้องบอกใครจะได้ถ้วยใบ
โต
เก้า
นี้เป็นพ่อ เอาครับตอนนี้ครับมาที่
สิบเอ็ด
พันฟิล์มจากพิจิตรเป็นฝ่ายส่งลูก
ครับมาที่ละคุณนิธิพัฒน์
พันฟิล์มส่งลูกครับ
ยังไม่ได้เอาครับตอนนี้ครับไอเด็ก
โยนเข้าไหม
ไม่ได้
เปิดขมไปแล้วอะ
ใครเป็นใครผม
เอาขมไปแล้วชงเปิดสวย
มาสิครับ
โอ้
ได้แต้ม
ย
แล้วก็
โอ้ย
เฉินหลงครับ
ถ้าดูจริง ๆ แล้วขมนะลูกนี้คงแต่
พี่ คุย
ตัวตีแก้ไขได้ดีอะ
ห้าคนเป็นครั้งแรก
ตัวตีแก้ไขได้ดีมากเลย
แชมป์อันดับหนึ่งครับดูซิว่าจะ
นะ ม้วนแล้วก็เอาลง
ไม่หนึ่งก็สอง
หน้าเนตเนี่ย
นักวีเจอใครไม่เจอ
ทำให้ลูกนั้นไม่ดีดออก
สู้ไม่ถอยจากเมืองตากนะครับ
โอ้โห
ชม เอาไว้ท่านผู้ชมจ๋าวันนี้ครับแม่นี่ความสุขความสนุกสนานนี่คือคู่
สิบเอ็ด สิบ
สิบเอ็ดต่อสิบครับ
ชิงของ พุทธศักราช
JR ส่งครับ
2567 ครับนี่คือนักวีกับฟุตซอลจาก
ตัว โอ้
สี่เมตร
เอา
ชัดเจน
ถ้าแต้มเสมอมีลุ้นแล้วอะ
สี่ซอยแล้วตอนนี้ยังไง
โอ้
ซ้าย
ใครจะไปชิงที่หนึ่งใครจะไปชิงที่สามครับ
เวลาจิ จังหวะดีนะแม่ดูครับจิรายุเนี่ยตัวชิงบอกว่าเหมือนจะมี
ที่สามคงจะไม่ชิงแล้ว
นะของทางด้านทีมงานของ
สิบเอ็ด
เรียนอาจังหวัดสองจังหวัดตาก
เท่า
สิบเอ็ดเท่ากัน
เอาละครับหลายๆทีมก็เดินทางที่นอกกลับไปก็พักกันมาบอกคิดถึง
พันฟิล์มเป็นฝ่ายส่งลูก ส่งยังไงฮะ
ไหนครับแต้มนี้
บ้านกันนะครับ
บอลปะปาทันหยอด
ขอบคุณกันด้วยครับ
ปัน
ด้านซ้าย
ขอบคุณที่สร้างความสุขให้
ยอด
ก็ยังทันอยู่
พวกเรา
อ้าว
เชียร์น้ำดื่มได้แต้ม
นะครับที่ได้ภาพบอลดีๆ รายการที่ทุกคนดู
โอ้ยนิดเดียว
ด้วยกันครับวันนี้มาถึง
นิดเดียว
สมหมายอารมณ์หมายครับได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าวัดทุ่งน้อยแล้วก็ได้ภาพบอลที่
ลูกเกรงใจเนี่ยมันมันมันยังไงก็ไม่รู้มันกักอะ ถ้าแทงไฮโลก็เรียกพัน
พร้อมครับ
ก็ถือว่าเดินทางมาถึงตรง
สิบสอง
อย่างสมภาคภูมิครับเอาละครับดูกันต่อคู่ชิงไอเด็กเลี้ยงไก่เฉพาะปากก๋อยปากก๋อยใจมันร้ายและ
สิบเอ็ด
เจอาส่งลูกครับ
ไหลออกมาที่จิรายุเควิน
ปันยอดแกะได้
เควิน
เปิดสวยแล้ว โอ
ยังอ้ยู่ที่
พันสี่ได้แต้ม
คนตัดฟัดต่างคน
แต่ถ้าถ้าชงอย่างนี้
ไป
พันปีไม่ฟังแล้วอะ
มีความสุขแน่
รู้เลยชะตาชีวิตจะอยู่ยังไง
เข้าไปปุ๊บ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 เข้าไป
นะ
โอ้ตอนนี้ยอดผู้ชมต่างส่ง
ถ้ายิ่งตีฉีกบล็อกอย่างนี้ด้วยแล้ว โอ้ย
500คนดู
โอ้ยเลยครับ
ขอบคุณ
โอ้ละนอ
คนดูมากๆเลยนะ ไปกันต่อครับไอ้หนูสู้ไม่ถอยช่วงนี้ไม่ทันน้องแล้วก็
สิบสอง เท่า
สิบสองเท่าแล้วอะ
ดาวจากราชภัฏเพชรบุรีระดับไทยลีกไม่ธรรมดามา
จะยังไง
เว้ยเศร้าเคียง
ครับ
หยุดหายใจลูกนี้
โอ
เจียน้ำดื่มได้แต้ม
้
ถึงสายตาคนต่างเด็กต้องพันกันนะ
หนีคนละแต้มแล้ว
ออกเข้าไป
โอ้โห จะตามทัน
ต่อ เพียงกระโปงโควิครับ
ปล่อยให้เขาหนีอีก
ขยับมาตรงนี้ครับกลับมาตั้งกันใหม่หาก็ตรงนี้ก็ออกมาทางด้านซ้ายครับกองแกงสุด
เชื่อว่าบีบหัวใจนะครับบีบหัวใจทั้งกองเชียร์บีบหัวใจทั้ง
มีสิทธิ์ได้ดูสามน้ำใช่ไหม
นาทีคนของ
โดยเฉพาะจริงๆสปอนเซอร์
แล้วก็ออกรับ
เออ
เอาละครับเล่นไปเล่นมาเพียง 20 นาทีก็ต้องวัดฝีมือแล้วก็วัดไปถึงพละกำลังกันแล้ว
เกมแบบนี้เกมบีบหัวใจน่าดู แต้มต่อแต้มกันจริงๆครับสิบสามสิบสองฮะ
แม่แฟนบอลต่างคนก็ให้กำลังใจนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับปาบอลติดไซก้อยมา
มาดูการ
เจอาน้ำดื่มจะเป็นฝ่ายส่งลูกครับ
ตะกร้อครับ
ข้าวของเทศบาลเมืองตากครับพี่น้องเอาครับผู้ดีครับผู้
ไข่ของนะ ไข่ของ
สิบสาม
สาประตูยิงยาวครับจอมาดูอภินิหาร
สิบสอง
สิบสามสิบสองก็เจอาน้ำดื่มเป็นฝ่ายส่งลูก
เฮ้ยเข้า
ล็อก
จากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ
ศูนย์ประตูต่อศูนย์เอาครับ
ส่งลูกครับ
อาได้แล้วขึ้นแท่น
ตอนนี้ครับมาต่อไม่ผ่านตัวนี้ครับตาโต้
ดีครับเปิดสวยชงสวยแล้วโอ้
พันสี่ได้แต้ม
ใช้หน้าเท้าปัดลงมาเบาๆถ้าตีอะถ้าตีมันก็ติดอะ
นี่ฮะร่างกาย คู่ครับให้มาแล้วครับ
เขาแก้ไขสถานการณ์ดีๆไม่ยอมครับกินกันไม่ลงแล้วอะ
สืบสวนปคบสอง สว สืบสวน
กินไม่ลงแล้วครับ
ปราบปรามพันตำรวจตรีเกียรติยศชลเขต
ใคร
สิบสาม
ลงครับพี่น้องเอาเลยเว้ย
เท่า
สิบสามเท่าแล้วครับ
นะครับ
คุมของยอดรักในจังหวะนี้ครับยกบอลเปลี่ยนมาเอาเลยจอมบอลปูชิดปากแล้วเว้ยหลุดแล้วเว้ย
ใครจะขึ้นสิบสี่ก่อน ใครจะขึ้นสิบสี่ก่อน
พันฟิล์มส่งลูก
สอง ยังได้หรือไม่ได้
เปิดได้สวยขมแล้วครับโอ้
พันสี่ได้แต้ม
เอาเลยเว้ยตอนนี้
โอกาสจะมีสามน้ำน่าจะ
อดีตทีมชาติพวกผมเนี่ย
ไปร้อยกว่า
จะไม่เห็นแล้ว
เป็นร้อยกันแล้ว
สิบแปดปีสู้อยู่แล้ว
โอ
ตลาดด้วยเว้ย
้
เนี่ย แบบนี้ผมอยากดูไง
ภาพจากการออกอากาศแม่ทาง
สามน้ำจะไม่เห็นแล้ว
ชามาเช็คทาวแห่งลิโป้วางบอลมาใหม่บอล
แต้มในเกมสิบสาม
ซี่ปาบอล
สิบสี่
สิบสามต่อสิบสี่ครับทำไงฮะ
นะฮะแต้มนี้ครับสิบสามสิบสี่จะดิวหรือจะเกม
อะไรไม่โดนแล้วคุณแม่นะ
ออกพันซีได้แต้มสิบห้าสิบสามเกมนักกีฬาเส้นหลังครับ
เรียบ ร้อย
สรุปผลการแข่งขันทีมพันซีชนะ
ผ่าน